อัวรักลือนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ กลับมาอีกแล้วฮะ สาเหตุที่หายไปก็รู้ๆกันอยู่ เราเบาเสียงกัน อ่ะ เสียงเท่านี้แหละ มา เรามาเล่นเกมผีสางนางตะเคียนกันอีกนะครับ โหมด normal โอเค อันนี้ภาพสูงๆไปเลย มา จัดไปครับ น่ากลัวไงวะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เฮ้ย มาเร็ว มามามาเอาแม่งเลย อยู่ไหนครับ ไปละ ไปละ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  เบาเกิน มันเบาเกินมันแล้วแหละมันแล้วแหละไปละไปละไม่สนละไม่สนละไปละไปละ อย่าสรรหาไปถือมันนะ แล้วมันโกรธ สปีด สวัสดีครับ ไปละ ได้ด้ามปืนช็อตกันเองอะไอ้ท้าย ไอ้อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรวะท้ายปืนช็อตกันเออมั้ง ไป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 น่ากลัวกลัวกลัวโอ้ยมันกลัว รู้กลัวกลัว มันรู้ตัวแล้วน่ะมันรู้ตัวแล้วน่ะ ไปแล้ว กลัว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  กลัวกลัว ไม่มีอะไรอีกโอ้โห เนี่ยเนี่ยมามาล่อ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  มาแล้วนะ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 มาลงมาแล้วเออเอาเอาฉลาดเอา เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไม่เกี่ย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 ว ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวไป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  เออไม่มาโอเคไม่มาไม่มารอดรอด โง่โง่ไปดิ วายวายวาย นะนานนะนานนะนาน ไม่เจออะไร ไป วิ่ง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  โอ้ ไม่มี ของล่อเลย แล้วดูมันวางเลยโอ้ทุเรศเกิน วางทุเรศเกิน วิ่ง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  วางทุเรศเกินเมื่อกี้มึงวางโคตรทุเรศอ่ะ ได้ของแล้วได้ของ โอเค วางทุเรศเกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชาปะปะยงฟีตาลีแล้วชาปะปะยงกาลีละอง ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย รู้ตัวแล้วน่ะอันเนี้ยมันรู้ตัวแล้วมั้ง วิ่ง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  ไปหนีกูหนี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  นะนั่นไปละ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 ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เล่นอย่าง น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง โจ๊ะโจ๊ะไป เอ๊ะ เอาประกอบปืนได้แล้วนี่หว่าณน่าน ไปละไปละ สวัสดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นสวัสดีครับวัยรุ่น มันเห็นแล้วน่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับ มันเห็นมันเห็น นะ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 อ้าว ไปละ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปละ ไปละ เกือบตาย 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 โอ้ ไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่มานะ ไม่มานะ โอเค ไปปะ ไปยัง ไปแล้ว ไปแล้วมั้ง ไปแล้วมั้ง ยังเบาเลย ไปแล้ว ไปแล้ว มันน่าจะไปละ น่าจะนะ มาอีกทีนี่ เหี้ยอยู่หน้ากระได ไปแล้ว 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 ไปล่อมันมาละ รอป้ารัตนาก่อน รัตนา โอเคไหมป้า มันไม่มา มันไม่มาว่ะ พาร์ทนี้ไม่ได้หลบหนีนะ แค่เอาปืนไปยิง พาร์ทนี้คงน่าจะเล่นยาวอ่ะ ยาวๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย รู้ปะเป็นใครอ่ะ เฮ้ย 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 อยู่ไหนนะเฮ้ย เฮ้ย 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 ตึง ตึง งัดหัวคมๆ โอเคครับ จบพาร์ทนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค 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 ล้อเล่น ท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปไหน ล้อเล่น ล้อเล่น เดี๋ยวยิงอีกนัดหนึ่งให้ดู อ่ะ ไปละ โอเคนะ